สองคู่พระนาง ป๊อปฐากูร เคทมาริลิน และแม็คปวิช ติ๊ต๊ะชญานิศ ขอพาแฟนๆ มาสนุกกับละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ แผนรักหักคานลุงจากค่ายทีวีซีน เรื่องราวของหมีและหมึก สองพี่น้องหนุ่มใหญ่วัยลุงมาเจอกับสองสาวแสบน้ำผึ้งและปลาดาว ที่ปิ๊งรักวางแผนพิชิตใจสองลุงให้ลงจากคานให้ได้ จนเกิดความชุลมุนตามมาอีกมากมาย ป๊อป แม็ค เคท ติ๊ต๊ะ ตื่นเต้นที่จะได้เห็นผลงานของตัวเองเพราะแต่ละคนเต็มที่มาก รับรองเคมีสุดจึ้ง คนดูต้องยิ้มไม่หุบแน่นอนในแผนรักหักคานลุงค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากเนาะ
อืม
แสบซ่าซนมากจริงๆค่ะ
ผู้ชมจะได้เห็นผลงานที่เราตั้งใจทำกันสักทีครับ
ใช่
ตอนถ่ายทำอ่ะพวกเราเนี่ยสนิทสนมกันมาก สนุกแล้วมันมีความสุขมาก
คือมันน่ารักมากลูกหมีอะเอางี้คือ
ครับ
daddy ไหมน่ารักไหมล่ะคู่เราอาจจะไม่ได้กัดกันเยอะเหมือนคู่นั้นนะคะแต่ว่ามันน่ารักนะอืม
โอ้โห ก็ ครับผม แต่มันจะมีความน่ารักมีความโรแมนติก
ฝากติดตามด้วยค่ะ มีความกวน มีความแบบเบาสมอง
อืมใครที่ชอบก็ติดตาม ใครที่ไม่ชอบก็ลองติดตามดูครับเผื่อจะชอบ
เปิดใจ
เปิดใจครับผม
สนุกแน่นอนค่ะ